อ๋อ มันมองดูเหมือนขาดครึ่งเหรอลูก
ใช่แล้วค่ะ
เอ่ย
แว่นขยา
แว่นขยาย
ย
อันนี้จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าแม่ครูเทน้ำลงไปในแก้วใบนี้ มันจะยังมองเห็นเหรียญอยู่ไหม
ไม่ เห็น
สารคามว่าเห็นไหมลูก
หนูก็ว่าเห็น
อ่ะครีมเทน้ำลงไปเลยค่ะ เทลงไปแก้วเดียวนะคะ เกิดอะไรขึ้น
มองไม่เห็น
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าวางหลอดลงไปในแก้วน้ำ ไม่งอใช่ไหมคะ เอ้ยเอาหลอดมาวางใส่แก้วที่มีน้ำดูสิคะ
โอ้ยใหญ่เห็นใหญ่ใหญ่
เกิดอะไรขึ้น
ใหญ่
ฮะ
ใหญ่
อะไรใหญ่
หลอ
หลอด
ข้างล่างเขียนเสื้อ
ฮะ